นี่คุณคะรบกวนขอทางหน่อยค่ะฉันจะรีบไปประชุมขวางอยู่นั่นแหละ
คุณนั่นแหละมาขวางผม ผมจะมาหยิบของตรงนี้ จะไปประชุมห้องไหนครับ
A15 ค่ะ
A15 ทางนี้แหละครับ
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ Maprang นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ก็คุณ Maprang จะเข้ามาดูแลพิเศษด้าน marketing นะครับผมเนื่องจากเราต้องการจะเน้น marketing แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังต้องการคอนเทนต์ที่สดใหม่แล้วก็ตอบโจทย์นะครับผม ใช่ไหมครับคุณ Max คุณ Max ครับ
อ๋อครับ คอนเทนต์มาก่อนครับ
โอเคเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปทำงานก่อนเนาะ เอาเลย
ยินดีที่ได้ทำงานร่วมกันนะคะคุณ Max
ครับผม
แล้วก็จองห้องประชุมให้หน่อย
ห้องเดิมเลยไหมคะ
ห้องเดิมนะครับครับผมของพรุ่งนี้นะ
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณมะปรางครับ
คะ
พอดีผมจะขอ คอนแทคไว้ครับ เรื่องงานครับเรื่องงาน
ถ้าเรื่องงานอย่างเดียว ให้ไม่ได้นะคะ
คือ ยังไงอะครับ
ล้อเล่นค่ะมา
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตักเอง
โอเค
แม่
หึ
คือวันก่อนอะผมไปเจอผู้หญิงที่ออฟฟิศมาด้วย สวยปะ
สวยอยู่ ใช้ได้นะนี่อ่ะ แต่แม่สวยกว่า
ยังไงครับผ่านไหมแม่
ก็ได้อยู่ แต่สวยอย่างเงี้ยจีบให้ติดก่อนเถอะเราอ่ะ
โอ้โหแม่ระดับนี้แล้วสบายปะ
อือหื
จะเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ
อ
ตั้งใจทำงานหาเงินก่อนดีกว่าไหม
ผมก็ทำอยู่แล้วป่ะพ่อ
ทำงานเหรอ ฉันไม่เคยเห็นแกพูดเรื่องงานนะวันๆคุยแต่เรื่องผู้หญิงอะ แล้วบอกไว้เลยนะ ถ้างานการมันไม่ดีเนี่ยไม่มีใครเขาเอานะเว้ย
คือพ่อจะไม่ปล่อยให้ผมไปออกไปมีความสุขของตัวเองเลยเหรอ
ความสุข พูดอะไรของแกพูดไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ครับพ่อความสุขอะ
แกลองออกไปหาเองอะแล้วแกจะรู้แล้วแกมาตอบฉันว่าความสุขมันคืออะไร
สวัสดี Max
ทุกข้อความที่ฉันส่งไปนั้นหมายความว่ารักทุกประโยคที่เธอตอบฉันหมายความแบบนั้นหรือเปล่า อยากฟัง
มะปราง
ทุกๆเรื่องรา
เรามีอะไรถาม
ว ที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้แบบนี
เคยมี ความฝันที่เราอยากเห็นด้วยสายตาตัวเองไหม
้ และมันคงเป็นแค่ความคิดถึงที่ส่งมาจากฉัน
ของเราเหรอก็ เราก็อยากให้ทุกคนน่ะ
ว่าจะรอเธออยู่อย่างนั้น
เลิกหลบซ่อนจากการเป็นตัวของตัวเองสักที
ไม่ว่าเมื่อไร
แล้ว
ไม่รู้เธอจะยังอ่านหรือเธอนั้นจะ
ของเธอล่ะ ฝันว่าอะไร
ของเราเหรอ
ลบไปแต่สิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากบอกไว้
ก็
ก็คือรักเธอ
เราว่า เราไปหาอะไรทำกันดีกว่า
เอ้า
เฮ้ยพูดจริงป่ะ
วันหนึ่งที่เธอหายไปใจ
ยังไม่ตอบมาเลยนะ
ค่อยตอบมา
มันก็เริ่มเศร้า
เฮ้ยเอางี้ตอบก่อนอยากรู้
เร็วหาอะไรไปเล่นหาอะไรไปเล่น
พอวันหนึ่งที่เธอหันมาใจฉันก็ลืมความเหงา
มีความสุขมากเลยว่ะ
แต่มาวันนี้มันเปลี่ยนไป
เวลาที่ผมอยู่กับมะปราง
หรือเธอนั้นเปลี่ยนใจ
เหมือนโลกทั้งโลกมันหยุดหมุน พอรู้ตัวอีกที
อยู่ๆก็หายไป
เวลามันก็ผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ทุกข้อความที่ฉันส่งไปนั้นหมายความว่ารักทุกประโยคที่เธอตอบฉันหมายความแบบนั้นหรือเปล่
นี่แหละ มะปราง สิ่งที่เราฝัน
ว อยากฟังทุกๆเรื่องราว ที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้แบบนี้ และมันคงเป็นแค่ความคิดถึงที่ส่งมาจากฉัน ว่าจะรอเธออยู่อย่างนั้นไม่ว่าเมื่อไร ไม่รู้เธอจะยังอ่านหรือเธอนั้นจะลบไป แต่สิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากบอกไว้
แกไปไหนมา แล้วทำไมวันนี้ไม่กลับมากินข้าวบ้าน แล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ผมไม่ว่าง
แกไม่ว่างเหรอแกไปเที่ยวกับผู้หญิงมาใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไปทำงาน
งงงานอะไรวันก่อนเนี่ยผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ขับรถมาส่งแกถึงหน้าบ้าน ผู้ชายภาษาอะไรวะ ไปใส่กระโปรงแต่งตัวเป็นตุ๊ดไป
คือ เราทะเลาะกับพ่ออีกแล้วอะ เราช่วงนี้รู้สึกเบื่อมากเลยอะ เป็นแบบ พ่อไม่พยายามจะเข้าใจอะไรเราเลย อย่างเขาวะ
เขาแค่โมโหเปล่าไม่ต้องคิดมาก
ก็เข้าใจแต่รู้สึกแย่อะ พ่อภาษาอะไรวะคุยกับลูกแบบเนี้ย
เอางี้ไปเที่ยวกันเลยไหม ไปตอนนี้เลยเดี๋ยวเราไปรับ เออแกเดี๋ยวก่อนนะแกคือ เรายังไม่พร้อมอ่ะ
อ๋อ โอเคไม่เป็นไร
ขอโทษนะ ไม่โกรธใช่เปล่า
เฮ้ยโกรธอะไรไม่โกรธเรื่องแค่เนี้ย เข้าใจ
จริงนะ
อืม Maprang อยู่ฝ่าย marketing ครับ อยู่ที่บริษัทเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ที่ทำงานเขาเป็นไงบ้าง
ก็ ตีนะคะ
เด็กดีเด็กดีครับผมเด็กดีตั้งใจครับ
มีอะไรหรือเปล่าทำไมออกตัวแรงมาก
ไม่มีกับผมตั้งใจทำงานทุกวันเลยครับแม่ ใช่ไหม หลักฐาน
นี่อย่าให้รู้นะว่าไปทำอะไรที่บริษัทมา
ไม่มีแม่
ถ้าเสียชื่อมาถึงแม่นะน่าดู
โหแม่ไม่มีทาง
แน่ใจ
แน่ค่ะ
งั้นกินข้าวกัน
เชิญค่ะคุณแม็กห้องเล็กหน่อยแต่ว่าอย่าทำรกนะ
เฮ้ยแป๊บเดียวก็ลบ
เดี๋ยวเถอะ
คอยดู
ตามสบายเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ทำไมยาเยอะมากเลยอะไม่สบายเหรอ
วิตามินเนี่ยคนสวยเขาต้องกินวิตามินเยอะอย่างเงี้ยแหละคนหล่อไม่กินบ้างหรอ
อ๋อ
มานี่มาเดี๋ยวไปนั่งดูข้างนอกก่อนนะ
ไปไปไปนอนไปนอนไปนอน เมาแล้ว เชี่ย
เธอ
นั่นคือเฮียอะไร
ใจเย็นก่อนนะ
กูเมาไปเนี่ย
ใจเย็นก่อนนะเธอ
ไม่นั่นคือเฮียอะไร
คือเรา
เป็นอะไร
เราเป็นแบบที่เธอเห็นเลยอ่ะ
ไม่คิดจะบอกกันเลยเหรอ
ก็ ถ้าเราบอกเธอไปตั้งแต่แรกอ่ะ แล้วเธอจะรับเราได้หรอ
นี่ใช่ปะที่บอกว่าไม่พร้อมที่ทะเลอ่ะ
อืม
เชี่ย กูรับไม่ได้มึงเป็นแบบเนี้ย กูจะกลายเป็นเหมือนมึงไปเนี่ย
แต่เขารักเธอนะเว้ยแม็กเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกันไหมอะ
เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงวะ
แล้วที่ผ่านมามันคืออะไรอะเธอไม่รักเขาเลยเหรอ
พูดตรงๆนะ กูรักคนแบบมึงไม่ได้วะ พ่อเนี่ย
อืม เฮ้ยงานแกเป็นไงบ้างวะ
ก็เพิ่งไปฉลองมา
เพิ่งไปฉลองอ่ะ
เออพ่อ ทำไมพ่อไม่เคยถามเลยว่า ชีวิตเป็นไงบ้างสบายดีไหมมีความสุขไหม ทำไมถามแต่เรื่องงานเงินเงิน
ฉันก็มีสิทธิ์จะพูดกับแกทุกเรื่องไม่ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ย จะพูดจะจาอะไรอ่ะให้เกียรติกันบ้างนะเว้ย ฉันเป็นคนหาเงินให้แกใช้ชีวิตนะ
เนี่ยพ่อพูดเรื่องเงินอีกแล้ว
ทำไมจะพูดไม่ได้เหรอ แล้วเมาไม้มาขนาดนี้
โอ้จะเยอะแยะเลยพ่อจะไปนอนแล้ว
จะมีปัญญารับผิดชอบอะไรได้บ้างวะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้วแฟนกระเทยของแก ว่าไง
พ่อรู้ได้ไง
โธ่ ฉันรู้ตั้งแต่วันแรกที่มันขับรถมาส่งแกแล้ว เอาสมองส่วนไหนคิดวะไปคบกับคนแบบนี้ พวกนี้มันแปลกจิตป่วย แล้วจะมีเชื้อโรคอะไรบ้างก็ไม่รู้แกไม่รู้จักอายหรือไง ขายหน้าเขาตายห่าเลยและอย่าคิดนะว่าฉันจะรับมันมาเป็นลูกสะใภ้อะ ทำอะไรอะคิดถึงหน้าพ่อแม่บ้าง
พอได้แล้วพ่อ
เฮ้ยผู้ใหญ่พูดก็อย่าเดินหนีดิ ทำตัวแบบเนี้ย แกคิดเหรอว่าจะมีใครอยากอยู่กับแก
ผมไม่รู้หรอกนะว่าในที่สุดแล้วอ่ะผมจะอยู่กับใคร แต่ผมแค่หวังว่าคนคนนั้นจะไม่ใช่พ่อ
ไอ้แม็ก
แม็กซ์คุณทำอะไรมาส่งผมเนี่ย
ครับ
ความรักของคุณมันจำเป็นต้องมีรูปแบบตายตัวด้วยครับ
ผมว่าก็มีนะครับ คนชอบกัน รักกันแล้วก็เลิกกัน คนเขาก็วนลูปนี้มาตลอดป่ะครับ
อืม งั้นผมถามหน่อยคุณหมายถึง ปัจจุบันหรือว่า100 ปีที่แล้วครับ พอดี โลกเราไม่ได้มีแค่อาดัมกับอีฟนะครับ ผมว่าคุณติดอะ ผมใช้คำนี้เนี่ยคุณยึดติด กับอะไรสักอย่างในหัวคุณอะ คุณ ออกจากมันไม่ได้อะ คือคุณสร้างกรอบให้งานของตัวเองทั้งที่ มันเป็นงานครีเอทีฟมันควรมองมาจากข้างนอกกรอบอะครับ
คือ ผมก็ทำตาม research ครับ แล้วก็ research ก็ออกมาเป็นแบบเนี้ย
ถ้างั้นผมว่าคุณอาจจะไม่เหมาะกับงานนี้นะครับ
ไอ้สัตว์ไม่แม่งเลย เคยมีความฝันที่เราอยากเห็นด้วยกับสายตาตัวเองบ้างปะ
ความฝันเหรอ เราก็อยากให้ทุกคนน่ะเลิกหลบซ่อนจากการเป็นตัวของตัวเองสักที แล้วของเธอล่ะฝันว่าอะไร
ของเราเหรอ
แม็ก
หืม
ถ้าคนเราอะ เปลี่ยนแปลงง่ายเหมือนอากาศมันก็คงดีเนาะ
ยังไงอะ
ก็ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะ เราก็คงเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราอยากเป็นได้แล้วอะสิ
นี่ใช่ไหมความสุขที่แกบอกว่าแกตามหาอยู่อะ
ขอแค่แม็กรักเขาจริงๆ ไม่ใช่แค่ภายนอกนะ แต่รักเขาที่จิตใจ รักเขาทั้งๆที่รู้ข้อเสียของเขา และเขาก็รักลูกของแม่ด้วย เอาเป็นว่าแม่เอาใจช่วย ดีกว่ามานั่งเสียใจทีหลัง ถูกไหม
ถูกครับ
เกิดเป็นแบบเนี้ยมันผิดมากเลยเหรอ จะมีความรักแบบคนอื่นบ้างไม่ได้เลยเหรอ ขอโทษนะเว้ยแม็ก ที่เกิดเป็นแบบเนี้ย
แล้วคุณคิดว่าผมต้องทำไง
คุณก็ลองไปถามมะปรางสิ
มะปรางคือความสุขของผมครับ แล้วผมมั่นใจว่าผมจะไปหาความสุขแบบนี้ที่อื่นไม่ได้แล้ว มะปรางสบายดีนะ เราขอโทษอะ สิ่งที่เราพูดวันนั้นมัน แย่มากเลย เรามัวแต่ใช้สมองคิดอะทั้งที่เราก็รู้ตัวแล้วว่าเราโคตรรักเธอเลย ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราได้อยู่ด้วยกันมันดีมากเลย เราหาความสุขแบบนั้นที่อื่นไม่ได้แล้ว ไม่ว่าเธอจะเป็นผู้ชาย หรือว่าเป็นผู้หญิง ก็ช่างมัน ใครจะคิดยังไงก็ช่างมัน เพราะในที่สุดแล้วอะ เราอยากเป็นคนคนนั้นที่ได้รักแล้วก็ดูแลเธอตลอดไป
พูดดีขนาดเนี้ย คิดนานปะเนี่ย
มาจากข้างในล้วนๆ
ง้อยากนะบอกก่อน
แล้วแบบนี้จะช่วยไหม
ทุกข้อความที่ฉันส่งไปนั้นหมายความว่ารักทุกประโยคที่เธอตอบฉันหมายความแบบนั้น หรือเปล่า อยากฟังทุก
อย่างที่ผมได้บอกไป ว่าชีวิตของผมมันเปลี่ยนไป
ที่ทำให้เธอ
เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เราถามหาความรัก เราถามหาสิ่งเหล่านั้นเสมอ
ถึงที่ส่ง
แต่เราก็มักจะตัดสินมันเร็วเกินไป ว่าคนคนนี้เป็นแบบนี้เท่ากับคนไม่ดี มันไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ภายนอก มันเทียบไม่ได้หรอก ถ้าเราได้รู้จักตัวตนของเขา คุณได้ลองเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้ลองทำตามหัวใจหรือยัง หรือคุณยังกลัว ไม่กล้าออกมาจากกรอบเดิมๆที่ขังตัวเองเอาไว้ หรือลองให้โอกาสถามตัวเองดูว่า เราได้เปิดใจให้กับพวกเขามากพอหรือยัง ผมได้ลองให้โอกาสตัวเอง ได้เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง แล้วผมก็ได้ค้นพบกับความสุขของผม
มาวันนี้มันเปลี่ยนไป รู้เธอนั้นเปลี่ยนใจ อยู่ๆก็หายไป ทุกข้อความที่ฉันส่งไปนั้นหมายความว่ารักทุกประโยคที่เธอตอบฉันหมายความแบบนั้นหรือเปล่า อยากฟังทุกๆเรื่องราว ที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้แบบนี้ และมันคงเป็นแค่ความคิดถึงที่ส่งมาจากฉัน ว่าจะรอเธออยู่อย่างนั้นไม่ว่าเมื่อไร ไม่รู้เธอจะยังอ่านหรือเธอนั้นจะลบไปแต่สิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากบอกไว้ ก็คือรักเธอ
หรือว่าฉันยังดีไม่พอนั่งคิดถึงได้แต่เฝ้ารอเธอจะมาจะไปเมื่อไรบอกสักทีแล้วจะให้ยอมทุกข้อความที่ส่งไปจากที่สาวคุณคงจะยิ้มออกไม่เคยคิดน้อยใจกับผลลัพธ์ที่คำตอบยังรอเธอตอบกลับมาแม้ว่าหัวใจต้องการจะหยุดพักไม่อยากที่จะต้องลาให้เธอหมดใจแบบไม่มีกักไม่มีผลลัพธ์ข้างเคียงแต่มีผมอยู่เคียงข้างและผมก็หวังแค่เพียงคุณเห็นความเพียรผมบ้าง
ทุกข้อความที่ฉันส่งไปนั้นหมายความว่ารักทุกประโยคที่เธอตอบฉันหมายความแบบนั้นหรือเปล่า อยากฟังทุกๆเรื่องราว ที่ทำให้เธอนั้นยิ้มได้แบบนี้และมันคงเป็นแค่ความคิดถึงที่ส่งมาจากฉัน